ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by Aurora วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกับผมชวนัย อัครพัฒนกุล ผู้แนะนำการลงทุนจากทางบริษัท Aurora Trading ในวันนี้ก็เป็น episode ที่ สี่สิบห้า ของเราแล้วนะครับ และเช่นเคยครับ เรื่องแรกที่เราจะมาฝอยกันก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแท่งหรือ Gold Spot ที่ดูเหมือนจะเปลี่ยนกรอบ sideway นะครับ ตอนนี้ขยับมาเล่นอยู่ตรงที่ หนึ่งแปดหกศูนย์ ถึง หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ แทนแล้ว ซึ่งถ้าใครจะเล่นในกรอบเล็กๆนี้เนี่ยก็อยากจะให้เพิ่มความระมัดระวังกันอีกสักหน่อย เพิ่มยังไงก็คือลดขนาด position ลงนั่นเองครับ เพราะอะไร เพราะถ้ามันฉีกไปทางไหนเนี่ยมันพุ่งคงยาวพอสมควรนะครับ แล้วถ้ามันผิดทางเราเนี่ยเราจะเสียหายหนักได้อ่าดังนั้นเราก็ควรจะลดความเสี่ยงกันเอาไว้สำหรับประเด็นข่าวที่เขาฝอยกันนะครับก็มีเรื่องดอลลาร์นะครับที่เขาตั้งข้อสังเกตว่ามันอ่อนลงมาตั้งแต่วันที่คุณโจไบเดนเขารับตำแหน่งประธานาธิบดีไปเมื่อวันพุธแล้วแต่สาเหตุที่ทองจริงๆมันก็ขึ้นนะแต่ขึ้นมาอยู่เหนือ หนึ่งแปดหกศูนย์ แล้วมันไม่ไปไหนเลย นั่นก็เพราะว่ายิวพันธบัตรสหรัฐมันก็ปรับเพิ่มขึ้นมาเช่นกันครับคือการที่พันธบัตรเนี่ยมันมีดอกเพิ่มสูงขึ้นมันก็จะเป็นแรงจูงใจให้กับนักลงทุนนะครับว่าถ้าไปถือสินทรัพย์ตัวนี้ได้ดอกนะเทียบกับทองที่มันไม่ให้ดอกเบี้ยเราอะเออแต่ความเสี่ยงมันก็ใกล้ๆกันอะพันธบัตรรัฐบาลกับทองคำมันก็ลองคิดดูโอกาสที่รัฐบาลสหรัฐจะเจ๊งอะคือมันก็มีแต่โอ้โหมันก็น้อยมากครับมันก็นั่นแหละมันต่างกับทองนิดเดียวแต่มันให้ดอกเบี้ยไงคนก็เลยไปซื้อดอกเบี้ยกันดีกว่าอ่ะอันนี้ก็เป็นผลลบกับทองในระยะนี้นะครับสำหรับออโรราเราเช้านี้นะครับเราให้แนวรับไว้ที่ หนึ่งแปดห้าห้า ถึง หนึ่งแปดห้าศูนย์ ครับแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งแปดแปดศูนย์ ถึง หนึ่งแปดเก้าศูนย์ และ stop loss เมื่อหลุด หนึ่งแปดห้าศูนย์ ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบโมงเช้าสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้ารับรองว่าเต็มไปด้วยสาระเรื่องทองที่ฟังง่ายราวกับขนมได้ในรายการฝอยทอง by Aurora สวัสดีครับ